เขียวแล้วนะสำหรับ 432 ได้เขียวแล้วนะครับ 556 รอก่อนนะครับ มาเบาๆนะครับ รถหนักหรือเปล่าเนี่ย หนักคนหรือเปล่าเนี่ย ถึงโคราช 5:30นะครับ ผู้โดยสารเต็มทุกที่นั่งเลยนะครับ 432 มา 4 คันนะครับ ถ้า 418 มา 6 คันน่าจะไม่เต็มเท่าไหร่ แต่ 432 นี่เต็มเลยนะครับ นี่ขนาดวันพฤหัสนะครับ แต่ว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ นู่นครับ 556